ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Focus for You ค่ะ เมื่อกี้เสียงหอมฟรีไปหนึ่งอันเลยขอพูดให้จบก่อนแล้วกันนะ วันนี้เราจะมาทาร์ลอตนะคะมาอยู่ในทาร์ลอต จะมาเล่นราชาน้ำหอมกันนะคะ เมื่อกี้ตัวตีได้ไง hitbox สุดยอดมาก นะคะ skin นี้คือไปเช่านะ เช่ามานะ คือถ้าสุ่มก็คงสุ่มไม่ได้หรอกค่ะ เกลือเกินไป ยังไง ตอนนี้แยกซ้ายขวาตรงหน้าต่างแล้วฉีกออกดีกว่า โอ้ไม่นะแพทริเซีย น่าจะโดน Terror Shock ด้วยมั้งนะ ยังไงโอ้มาตรงนี้เหรอมาไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าฉันจะไม่ข้ามนะฉันจะฉีดน้ำหอมยังไงต่อ ยังไงต่อเออจนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลับเอ้ยแล้วฉันจะกลับมาทำไมเนี่ยเออ โอ้โหฉันฉันยอมโดนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีกว่ามาโดนเอ้ยฉันยอมโดนแค่เสี้ยวเดียวดีกว่าฉันมาโดนอย่างนี้นะแต่ก็ช่างมันเถอะ มันเกิดมาแล้วก็ให้มันเกิดไปเดี๋ยวเอานาฬิกามาก่อนเฮ้ยถือว่าเราจะล้มไหวไหมเนี่ย เฮ้ยไม่นะ ไม่เธอไม่เห็นฉันเธอไม่เห็นฉัน ฉันจะเป็นวิญญาณเธอไม่มีทางเห็นฉันได้ใช่ค่ะในตอนแรกๆฟัดคิดว่าในการใช้นาฬิกาเนี่ยมันแบบว่าทำตัวเราล่องหนไปเลย แต่พอเพิ่งมารู้ก็คืออ๋อ มันจะเห็นเราแบบตัว delay นะคะก็คือจะไม่เห็นตอนร่างจริงจะเห็น ร่างที่ไอ้นี่อยู่คือตอนแรกๆที่เฟิร์สเพิ่งกลับมาเล่นไอเดนนี่ก็ไม่รู้ไง เออก็คิดอย่างนั้นไปแล้วก็ไปยืนฉีดยาก็ว่าอยู่เขาเห็นได้ไง โอ้โห ใครผู้เล่นใหม่จัดๆเลยแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าเขาจะเห็นร่างเราแบบ delay เอาวางอันนี้ไปก่อนไม่รู้ได้อะไร เพื่อนเขาต้องเสียเวลาในการตีรู้สึกว่าไม่นะ โอ้เราเจอไม้เราต้องเข้าไม้ใช่ไหม เป็นยังไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่นะแพทแพทแพทนี่แพทมีคำสาปสีดีมากแพทเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ออกก่อน คำโอเคไป กระทา ยังไงเธอก็ต้องเสียเวลาในการตีร่างเงาของฉัน เป็นยังไงล่ะ ไอ คิว หนึ่งพันห้าร้อยล้านแต่สองแพ้แรกยังโดนตีไวอยู่เลยนะจะ ไอ คิว ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ไปโดนร่างเงาไป ไปเดี๋ยวฉันไปแล้วล่ะฝากลมไม้ให้ด้วยนะ หมอ ซื้ออะไรซื้อดอลฟินมาดีกว่า ตอนนี้น้ำหอมถ้าซื้อมาคงไม่ได้ใช้อ่ะ ยังไงเออไม่น่าเลย คือตอนนี้คือเล่นแบบ ไอ คิว ยังไงอะ ไอ คิว เป็นล้านยังไงก่อน ยังไงแพทริเซียความหวังของหมู่บ้านมีสาบตั้งสี่เนี่ยฉันฉันเชื่อว่าเธอจะเข้าช่วยฉันได้แบบ easy เพราะว่าเธอมีสาบตั้งสี่ โอเคตอนนี้ก็ กินดอลฟินไปเลยแล้วกันนะ เพราะไม่มี barrier อยู่ด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้พกท้ายมาด้วยนะคะ ไป อืมก็น่าจะดอลฟินหมดได้อยู่นะ ก็ไม่ได้จุกกากขนาดนั้นนะคะ โอเคซื้ออะไรก่อนไหม ซื้อช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยซื้อโอเคดอลฟินได้เป็นหมดไปเรียบร้อยแล้ว ซื้อน้ำหอมอ้าว กดผิดไปซื้อลักบี้เออช่างมันเถอะ ช่างมันแล้วตอนนี้ยังไงก็ไม่รู้อย่างน้อยลักบี้ก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ยังไงยังไง วิ่งพุ่งสุดแรงเกิด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอ้ยอะไรอะไรปิวมา ไม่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 ยอมเธอเลยช็อกเอ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่กดน้ำหอมอ่ะเออช่างมันเถอะงงงงทำไมเมื่อกี้ไม่กดน้ำหอม งงดิ เออ นี่นะคะ โฟกัสไม่ได้เล่นกากขนาดนั้นนะ เฮ้ยน้ำเฮ้ยคนบาลงไปแล้วเฟสหนึ่ง เฟสหนึ่งลงไม้ไปก่อน โอ้ตอนนี้แค่แค่ใหญ่เขาใหญ่เดี๋ยวก็คือตายแล้วนะ ยังไง เอาเขาเขาก็อยู่นี่แพทแพทเอือก ไม่นะ แพท ไม่นะ ไม่นะ เมื่อกี้หมอกด emote ใช่ไหมฉันเห็นเดี๋ยวจะหักเงินเดือนเลยกด emote แบบนี้ ไม่เป็นไรตอนนี้ว่ายน้ำกลางอากาศไปก่อน ตอนนี้จะมีคนมาช่วยเราไหมแล้วเขาจะยังไงตอนนี้ผลสรุปจะเป็นยังไงโปรดติดตาม วันพรุ่งนี้ตูดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละคร ตอนนี้ไม่ไม่ส่งข้อความดีกว่าไม่ส่งข้อความ ยังไง เหมือนหมอจะมาช่วยหรือเปล่า ความหวังของหมู่บ้านยังไง ช่วยไหมเออโดนตีช่วยสุดยอดอาซื้ออันนี้มาเออไม่รู้เด้งไปยังไงนั่นแหละ อันนี้เด้งเด้งมัวโอ้ค้างอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทั้งเด้งมั่วมาแล้วตอน <laughs> คือไอไอเทพชิ้นนี้มันไม่รู้ว่าเวลาเขาเด้งเอือก มันไม่รู้ว่าเวลาเด้งอ่ะคือเด้งไปทางไหนแต่แบบแต่แบบคนป่าเขาคนป่าเขาจะตายแล้วคนป่าเขาจะตายแล้ว คนป่าเขาจะตายแล้วยังไงโอ้แพทขอบคุณโอ้ my god ดีมากฉันขอบคุณเธอมากนะแพทแต่ก็โอ้โห อยู่ตั้งแรงแรงแรงเสือเลยเหรอแล้วไม่ใช่อะไรกับกวางตัวน้อยๆอย่างโฟกัสเออแต่ก็ถือว่าโฟกัสน่าจะจุกดีขึ้นนะ <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโฟกัสยูนะคะบาย